จริงๆต้องอธิบายคำว่ามาเฟียก่อนเนาะมาเฟียคือคนที่มีอิทธิพล
อืม
แล้วบางครั้งเราอาจจะใช้อิทธิพลในทางที่ไม่เหมาะไม่ควร
อืม
นั่นพี่เลยใช้คำนั้นซึ่งบางครั้งอะพี่ก็เห็นว่ามันก็ต้องมีเพจบางเพจที่บางครั้งอะคุณอาจจะมีอิทธิพลด้วยความที่คุณมี
อืม
follower หรือคุณอาจจะอยู่มานานไงฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะมีจรรยาบรรณคือการที่สามารถที่จะ
อืม
ใช้สิ่งที่มีอยู่ในมือเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ถูกไหมครับอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เพราะเราเป็นสื่อถูกไหมฮะ
อา
จริงๆอ่ะไม่รู้จักพีดีสมุทรสาครเลยแล้วก็เห็นโพสต์นั้นแบบๆก็ไม่ได้มีนิ่งถึงใครแต่ด้วยความที่หลังจากประกวดปทุมเสร็จเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ปีที่แล้วเราเจออ่ะแล้วเราไปเห็นในเพจบางเพจว่าเฮ้ยมันมีอีกแล้วอ่ะมันมีการเข้าข้างนางงามบางจังหวัดโดยที่การแข่งขันยังไม่เริ่ม
เออ อืม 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 อืม
โดยที่แบบว่าโอ้โหให้แสงจนแบบว่า คือมันไม่ได้พูดถึงการที่ไปสัมภาษณ์ในงานนะแบบบางคนบอกว่าอุ๊ยเรามีเวลาสั้นก็เลยสัมภาษณ์ได้บางคนแต่เราพูดว่าตลอดเมื่อเวลาเราถือสื่อเนี่ยเราสามารถเขียนถึง
อืม อืม
นางงามทุกจังหวัดได้แต่
อืม
คุณเขียนถึงประมาณอยู่ในอ่ะนั้นวันนี้คุณทำเพจเนี่ย
อืม
คุณจะลงกี่โพสต์ก็ได้จริงไหมครับ
อืม
แต่สุดท้ายก็ว่าคุณลงอยู่ประมาณ3คน
อา
4คนอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้ว่าเบื้องหลังที่คุณลงเพราะอะไร
อืม
เช่นอ่ะยอมรับว่าบางคนก็มีการรับเงินมา
อืม
ซึ่งถามว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่พี่รู้นะ
อืม
พี่ว่าจริงๆทุกคนก็รู้ว่า
อืม
ใครรับเงินบ้างใครเป็นคนให้เงินบ้างซึ่งแต่โอเคเราก็คงไม่ได้ว่าเขาอาจจะต้องใช้เงินแต่เรารู้สึกว่าบางทีมันบางครั้งมันดูไม่เป็นกลางอะ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเพจนางงามจะเชียร์ใครไม่ได้
อืม
เชียร์ได้แต่บางทีมันต้องไม่โอเวอร์เกินจริงมาสื่อต้องรายงานตามข้อเท็จจริง
อืม อืม
ต้องไม่โอเวอร์ว่าแบบโอ้โหคนนี้แบบมงแน่ๆซึ่งเอาจริงยังไม่แข่งขันเลยรู้หรอกว่าคนนี้มงแน่ๆ
อา อืม
บางทีสองว่าสองคนนี้จับมือแน่ๆ
อืม
ถ้าเป็นการคาดเดาเป็นคนปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม
แต่ถ้าเราเป็นสื่อเนี่ยบางทีมันเข้าข่ายการชี้นำ
อืม
ซึ่งถามว่าถ้าการแข่งขันเริ่มแล้วแบบเต็มตัวเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็มีอยู่บางคนเท่านั้นแหละที่เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ก็น่ารัก
อืม
ส่วนใหญ่อาจจะว่า 95-97% ก็สื่อกันเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
สนิทกันก็น่ารักแต่บางคนก็ไม่เปลี่ยนนิสัยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพูดอะ
อืม
ในฐานะที่เราอยู่ในกองปีที่แล้วทุกวันเราเห็นเลยเด็กบางคนแบบ พยายามจะตายแล้วอะแล้วแบบ
อืม
ไม่มีแสงอะไรเลยอะถ้าเกิดเอาสื่ออะไปส่องเขาสักหน่อยอะ
อืม
อย่างน้อยให้กำลังใจเขาสักนิดนะพี่ว่าเด็กมันจะมีกำลังใจ
อืม
แต่บางทีคุณไมค์คุณจะจ่อเฉพาะคนที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ engage พี่รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่เราเห็นเรารู้สึกว่าอ่ะปีนี้พี่เลยบอกตัวเองว่านอกจากดันหลังปทุมธานีแล้วอยากมาเป็นสื่อคล้ายๆแอนนานิดๆที่บางทีเขา
อา
recap นางงาม
อืม
แล้วเราสามารถพูดถึงจังหวัดอื่นได้โดยที่เราไม่อยากพูดถึงภาคกลางแต่เราอยากให้แสงน้องหลายคนที่มีความพยายามแต่เขายังไม่มีแสงอ่ะ
อืม มีน้องนางงามบางคนที่โดนผลกระทบจากการที่พี่เอสโพสต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่คิดว่าจะเป็นไฟลามทุ่งที่เป็นผลกระทบเยอะแต่คิดว่าอยากให้คนที่ทำเลิกกระทำเลิกกระทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ใช้สื่อที่มีอยู่ในมือเหมือนน้องๆครับในการช่วยเหลือคนอื่นบ้าง
อืม อืม อืม
ไม่ใช่แค่ช่วยเหลือแต่ engage ตัวเอง
อืม
พี่ก็ไม่รู้แหละว่าจะไม่อยากจะบอกไปเจาะจงว่าเป็นใครแต่พี่เชื่อว่าคนที่เป็นก็รู้ตัวอยู่ว่าจริงๆแล้วคุณเคยรับเงินไหม
อืม อืม อืม
คุณได้ ใต้โต๊ะจากใคร
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติเอาจริงมันไม่ใช่พี่รู้นะพี่ว่าทุกคนรู้
อืม อืม
<laughs> จริงๆแล้วพี่เลี้ยงนางงามก็รู้ว่าอ่ะทำไมคนนี้ถึงเชียร์คนนี้มันมี background อยู่แล้วว่าฉะนั้นเนี่ยพี่แค่อยากบอกเขาว่า
อืม
ช่วยคนอื่นหน่อยเถอะ
อืม
อย่างน้อยทำให้เด็กจาก7จังหวัดมีกำลังใจเนาะ
อืม
แล้วว่ามันเป็นการประกวดที่สนุกและดีอยู่แล้วหูมิสแกรนด์เนี่ยใครเป็นคนเชียร์พี่เราเองบอกว่าพี่เอสมันสนุกมากจำได้มาตอนพี่สมัยจัดพี่หนูชอบไปมากเลยนางงามเข้าถึงได้แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริง
อืม เออ อืม
มันสนุกแต่มันหมดสนุกเพราะว่าคุณเชียร์อยู่3คนแต่การประกวดมี77คนฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าพี่ออกมาเตือนมากกว่าแต่ไม่คิดว่าจะกระทบไปถึงคนอื่นแต่เตือนคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้จริงๆในฐานะ
อา อืม อืม อืม
เราอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกองไม่ใช่นะหุ้นส่วนนะ
อืม เออ
เล่นหุ้นไม่เป็นนะไม่เคยมีบัญชีหุ้น
อา
ก็อาจจะในฐานะที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนมีกำลังใจอ่ะ
อืม
แบบนั้น
แล้วพี่เอสคิดไหมว่าแบบว่าพอเราโพสต์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนทักมาหาเราไหมเอาจริงๆตอนเนี้ยมันมีบ้างไหม
จริงๆมี อุ๊ยอันนี้ไป <laughs> เอาจริงก็มีแหละมีเพจบางเพจโทรมาแล้วก็อาจจะพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs> อา อา
ก็เราก็ไม่ได้พูดจาดีกลับไปถ้าพูดไม่ดีเราก็พูดไม่ดีแต่ถ้าพูดดีเราก็พูดดีฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถามว่าเราว่าเขาไม่หรอกเราไม่ได้ว่า
อา อืม อืม
แต่เราก็เลยบอกเขาว่าถ้าวันหนึ่งเราว่าเราจะเดินไปว่าเขา
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณว่าฉันฉันก็จะบอกคุณฉันบอกอ้าวแล้วถามทำไมว่าเราว่าไม่ว่า
อา
นั่นหมายว่าคุณถามหมายคุณอยากได้ความจริงแล้วเมื่อวันหนึ่งเราบอกว่าความจริงเราจะเดินไปบอกเขาเองถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามัน
อืม อืม
เขาก็พูดไม่ค่อยน่ารักอ่ะเราก็
เออ
เขาก็วางสายไปเพราะว่าเราก็พูดกลับเราก็บอกเลยว่าเมื่อพูดมาเพราะเขาโทรมาหาพี่เอสเองโทรหาพี่เอสเองจริงพี่ก็รับสาย
อืม อือๆๆ อืม
ก็พูดไม่ได้น่ารัก
เออพูดไม่น่ารักยังไงบ้างพี่เอสพอจะบอกได้ไหม
เสียงแข็งแข็งแบบประมาณว่า เพชรว่าหนูเหรอคะ
เออ
ถ้าเพชรว่าหนูหนูจะบล็อกแล้วไม่ยุ่งนะคะ
อืม
อย่างเงี้ยถ้าบอกพี่เอสหมายถึงหนูหรือเปล่ามันเข้าใจเลยผิดหรือเปล่าหนูไม่ได้เป็นแบบนั้นนะอะไรเงี้ยเพชรเข้าใจผิดหนูเพชรเข้าใจผิดหนูเรามาคุยกันไหมถ้าพี่เอสเข้าใจผิดหนูหนูจะได้ไม่ยุ่งค่ะอย่างเงี้ย
อา อืม
เรารู้สึกว่าเราก็พูดดีกับเขาบอกว่าไม่ได้ว่าหรอกมันก็คงมีพฤติกรรมอย่างบอกสื่อ 100% ดี
อืม
97 3% ก็อาจจะมีแบบนี้
อืม
พี่ไม่รู้ว่า 3% มันเป็นยูบ้างหรือเปล่าไงแต่พี่ก็พูดกลับไปคำหนึ่งว่าเอางี้ละกันต่อไปนี้ถ้าสมมติว่าพี่เห็นพฤติกรรมยูเป็นแบบนั้นถ้ายูโทรมาแบบนี้พี่จะเดินไปหาแล้วบอกยูตรงๆเอาไหม
อืม
ไม่เอาค่ะหนูก็จะบล็อกเลยเลิกยุ่งกับพี่เอส
<chuckles>
ก็เลยงงว่า
เออ
เขาโทรมาทำไม
เออ
เราก็
การที่ตอบกลับมาว่าไม่เอาค่ะอันนี้งั้นแสดงว่า Influ นี่เป็นผู้หญิงหรือว่ายังไงคะ
ไม่ขอตอบได้ไหม
<laughs> ไปดูกันเอาเองไปสืบเอาเอง
อินฟูส่วนใหญ่มันจะ LGBT อยู่ป่ะมันก็พูดค่ะแล้วทุกคนพูดค่ะ
อ๋อ อ๋อ อา
มีใครพูดครับบ้างเนี่ยน้อย
<laughs> อะแล้วหลังจากนี้พี่เอจะแบบว่าจะ recap เป็นเรื่องเป็นราวเลยไหมเหมือนเพื่อช่วยให้สอนน้อง
จริงๆตั้งใจจะทุกคืนอะปีที่แล้วไปทุกวันอยู่แล้วแต่ปีนี้ตั้งใจจะไปพยายามจะไปทุกคืนนะไม่รู้ทำได้ไหมแต่ปีที่แล้วไปทุกคืนแล้วก็ไปสัมภาษณ์น้องๆที่มีกิมมิคแบบเช่นคนนี้อะยากจนมากแต่มีความพยายาม
ๆอืม อืม อืม
คนหนึ่งเป็นนักกีฬาได้8เหรียญทอง
อืม
ทำยังไงเนี่ยหรือคนนี้มีความสามารถในการตีลังกาอะไรเงี้ย
อืม
เราไปดึง talent เหล่านั้นออกมาแม้วันนี้เขาอาจจะไม่ได้
อืม
แต่เขาอาจจะมีงานหลังจากนี้
อืม
เขาอาจจะมีคนของสร้างเพราะด้วยความที่เราก็อาจจะ มีสื่อคนอาจจะมองจดจ้องมามีฟ้าใสมีคนที่แบบพอจะมีชื่อเสียงโปรโมทก็ได้คิดว่าจะทำแน่นอนเนี่ยภูเก็ตก็ไปวันที่แข่งขันทั้งหมด
อืม อา
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปต่างประเทศประมาณ2ประเทศแล้วก็กลับมาก็เตรียมตัวไปภูเก็ตต่อ
อืม อืม
ซึ่งวันที่แข่งขันก็ลงคิวไว้หมดเลยว่าจะต้องไปไลฟ์สดไปอะไรเงี้ย ก็สนุกสนุกอ่ะรู้สึกว่ามีความสุขที่อย่างสุปีที่แล้วที่พี่สนับสนุนเสื้อผ้าที่เดินกันชลบุรีป่ะปีนี้สุโทรมา
อา เออ
แล้วก็บอกขอนัดคุย
เออ
อยากให้พี่เอสช่วยอะไรก็เนี่ยยังไม่ได้คุยกับสุเลยเลยเรียกว่าว่างแล้วแต่เดี๋ยวจะรีบนัดคุยคือ
เออ
มันก็มีเขาเรียกว่าปีนี้เพชรมีจัดแฟนโชว์หลายครั้งพี่ใช้น้องหลายๆจังหวัดที่ไม่ได้สนิทปีแล้วเช่นใช้ยูยี่
อืม
นะครับใช้ หลายคนเหมือนกันหลายจังหวัดที่ใช้เชอรี่นครนายกซึ่งยูยี่เชอรี่เนี่ยไม่รู้จักปีแล้วปีนี้ใช้งานเดินแฟนโชว์หลายครั้ง
อืม
เราก็สามารถมีสัมพันธภาพที่ดีกับน้องๆได้และ support เขาได้อะ
อืม อืมอันนี้คือ
พี่เอสคะเวลาไปทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติได้เจอกับ
เออ เออได้เจอกับคนนั้น
คนนั้นอะ
ถ้าเขาทักเพจก็ทัก ถ้าเขาเชิด เราทำไงดีอะ <laughs> ก็ให้เป็นตามวาระโอกาสจริงๆแล้วถ้าเขาทักก็ทักแล้วเพจก็ทักเขาได้แต่ถ้าเกิดเขาเชิดใส่ก็
อา
เราจะทักไหมถ้าเขาเชิดอะเราก็คงแบบก็คงเดินไปเฉยๆเนาะอะไรเงี้ยก็คงเดินไปเฉยๆแต่ถามว่าเกลียดเลยไหมก็คงไม่ได้เพราะว่ามันแค่อาจจะ
เออ อืม
พี่ว่ามันเป็นทัศนคติของเรา
อืม
ซึ่งเขาจะยอมรับไม่ยอมรับเราบังคับเขาไม่ได้เราบังคับเขาไม่ได้แต่เราแค่นำเสนอมุมมองของเราและอยากช่วยคนอื่นส่วนเขาจะไม่ทำเราบังคับใครไม่ได้เราก็นำเสนอทัศนคติเพราะว่าการประกวดการเป็นเวทีที่สนุก
อืม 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 อืม
เราต้องช่วยกันให้มันสนุกขึ้นพี่ happy มากคิดว่าปีหน้าก็ต่อสัญญาอีกนะก็เพราะว่ามุมหนึ่งก็คือ
อา เออ
happy อ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันสนุกนี่คือสนุกมากเลย <laughs> ทุกวันนี้คือสนุกกว่าเดิมคือปีแล้วจ่ายตังค์แล้วลงแรงปีนี้จ่ายตังค์เดียวแต่ไม่ต้องลงแรง <laughs> มันก็จะเป็นอีก
เออ เออ
feel ว่าอุ้ยสนุกเดี๋ยวฉันไปภูเก็ตฉันจะไปเที่ยวโอ้โหปีแล้วมันลงแรงด้วยก็ไม่ไหวอ่ะอะไรเงี้ย
อา
พี่เอสรู้สึกอึ้ง
และนี่คือเดี๋ยวพร้อมรับโทรศัพท์ไหมคะถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปพร้อมรับ
อะไรนะ
เออ
โทรศัพท์อีกไหมคะ
จริงๆไม่ได้อัดเสียงมานะแต่ก็เป็นเรื่องปกติที่ไม่ต้องเมาส์ป่ะว่าเขาโทรมาหาเขาก็โทรมาหาจริงๆอ่ะเราจะมาเมาส์ว่ารับโทรศัพท์ก็รับได้แล้วก็ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าทุกอย่างความจริง คำคำนี้พูดตั้งแต่อดีตที่ฟ้าใสมีปัญหาว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายระยะเวลาหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมคนในโลกโซเชียลมันดูได้ว่าอะไรคืออะไรอะไรคือความจริงคนเดี๋ยวนี้ตัดสินใจได้เสมอว่าอะไรถูกอะไรผิดเนาะ
อืม
รู้สึกอึ้งกับพฤติกรรมน้องเขาไหมคะ
อึ้งไหมโอ้ คิดว่าไม่ได้อึ้งนะครับแต่แค่คิดว่า อยากให้น้องเขา ได้ทำอะไรดีๆบ้างกับแกรนเพราะว่ากับผู้เข้าประกวดแกรนเพราะว่าผู้เข้าประกวดแกรนตัวจริงๆเขาก็มีสิ่งดีแหละกับการ
อืม
recap นางงามหลายคนหรือเขาอาจจะมีส่วนในการช่วยเหลือนางงามหลายคนแต่พี่คิดว่าแต่สิ่งที่มันมีโอกาสที่จะช่วยคนอื่นมากกว่านี้หรือโอกาสที่จะไม่ไปทำร้ายคนอื่นเนี้ยถ้าเราช่วยกันนะการประกวดมันจะการประกวดที่สร้างสรรค์และสนุกและ happy ลองนึกถึงเรามั่งดิถ้าเรามีน้องสาวประกวดอะแล้วเขาพยายามเต็มที่แต่แสงไม่เคยส่องเขาแต่แม้แต่แวบเดียวอะมันเป็นไงอะ
อืม อืม
เนาะมันก็คงแบบว่าเราก็สงสารน้องเนาะจริงๆจังหวัดพี่มีแสงระดับหนึ่งเพราะว่าต้องขอบคุณฟ้าใสด้วยเนาะที่เขาอาจจะเป็นคนในแวดวงนางงามตัวพี่เองก็เป็นผู้จัดการดารามันก็มีแสงเจอน้องแต่คนที่ไม่มีเลยอะ
เออ อืม
มันก็อยู่ที่น้องๆนี่แหละที่ต้องช่วยเขาอะไรเงี้ย
อา